นะครับ อ่ะ นะครับ นี่เห็นนะครับฝักใหญ่นะครับติดสุดนะครับนี่ข้อดีเห็นละ ครับก็กล่าวสวัสดีนะครับมีรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผม เจชาวไร่เนาะวันนี้จะมาพาดูข้าวโพดนะครับแต่ละพันธุ์นะครับก่อนเก็บเกี่ยว นะครับว่าทรงต้นมันเป็นยังไงฝักเป็นยังไงนะครับแล้วมันสูงขนาดไหนจะให้ดูแค่เผินๆนะครับให้เพื่อนๆเอาไปตัดสินใจเองเพราะว่าปีนี้เนาะก็ผมทดลองหลายพันธุ์เลยตั้งแต่มีเล่าให้ฟังก็คือมี อ่า เอ็น เค นะครับหกสองห้าสาม หกสองเจ็ดห้านะครับ ดีคาร์หกแปดหนึ่งแปด แปซิฟิก เจ็ดแปดเก้านะครับไพโอเนีย สี่หนึ่งหกสาม เนาะแล้วก็ไพโอเนียสี่สี่หกหก นะครับมาปลูกหลังนานะครับก็เป็นการทำข้าวโพดในนาครั้งแรกของผมเนาะก็ ถือว่าอืม ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับก็ ผมทำไปทั้งหมดยี่สิบไร่นะครับ เดี๋ยวให้ดูว่ามัน สวยหรือไม่สวยนะครับแต่ผมมองว่ามันยังไม่สวยเท่าคนอื่นทำนะครับ เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู พันธุ์ข้าวโพดแต่ละพันธุ์กันนะครับว่ามันสวยหรือไม่สวยยังไงบ้างนะครับอันนี้คือดูตอนแห้งแล้วนะครับดูตอนเกี่ยวแล้วนะครับ ดูคร่าวๆตัดสินใจด้วยตาเอานะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์ดีคาร์บหกแปดหนึ่งแปด นะครับ ที่ผมเนี่ยดีคาร์บทั้งนั้นเลยนะครับฝั่งนี้ นะครับที่ผมมองนะดีคาร์บเนาะก็ ทรงต้นเนี่ยจะจะ เตี้ยกว่าเพื่อนเลย นะครับแล้วก็ฝักก็ ก็ถือว่าโอเคนะนะครับ แต่ว่าผมว่าเขา อายุเก็บเกี่ยวเขาเหมือนจะไวกว่าเพื่อนเลยผมดูตรงแล้วเหมือนเขาแห้งเร็วกว่าชาวบ้านเลยแต่นี้ผมเกี่ยวแบบแห้งมากเลยนะเพราะว่าติดสงกรานต์นะครับ โอเคลองดูคร่าวๆเนาะนะครับอย่าไปซีเรียสนี่ดีครับหกแปดหนึ่งแปดนะครับ นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นนะครับ เอ็น เค นะครับหกสองห้าสาม นะครับ ก็ผมก็ถือว่า ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะกับหลังนานะผมนะครับนะคนอื่นไม่เกี่ยวเนาะ นะครับอ่าอันนี้แปลงข้างๆก็กำลังเกี่ยว นะครับแปซิฟิกสามสามเก้าอยู่ เนาะแต่แปลงที่ท่านเห็นข้างหน้าเนี่ยนะครับเป็น เอ็น เค หกสองห้าสาม นะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยโตเท่าไหร่สำหรับผมนะนะครับต้นมันไม่ค่อยโตนะครับแต่ฝักก็โอเคดีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูพันธุ์ต่อไปครับอันนี้ผมถ่ายจากบนรถไถเนาะนะครับ นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับแปลงถัดมาจะเป็นแปซิฟิกเจ็ดแปดเก้านะครับ แปซิฟิกเจ็ดแปดเก้านะครับ ผมถือว่าโอเคในระดับหนึ่งทรงต้นสวย นะครับ ฝักใหญ่นะครับเจริญเติบโตดีในพื้นที่นาของผมนะ ผม ก็พื้นที่ของท่านอาจจะไม่เหมือนกันเนาะนะครับ ถือว่าโตดีนะครับ ฝักใหญ่นะครับ แต่เรื่องเมล็ดเรื่องแกนอ่ะผมก็ยังไม่ได้แกะดูเนาะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้แปซิฟิกนะครับเจ็ดแปดเก้า นะครับ ลองชมดู นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับ อ่า นะครับ แล้วพันธุ์ถัดมาเนาะนะครับ เรามาดู เอ็น เค หกสองเจ็ดห้า นะครับ พันธุ์เนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นพันธุ์ที่ตอบโจทย์กับนาผมที่สุดแหละ นะครับ เพราะว่าต้นสวยต้นสูงนะครับ อ่า ผมชอบอะเพราะว่าดูแล้วมันเจริญเติบโตดี นะครับ ต้นสวยต้นสูงทรงฝักก็ ก็โอเคนะครับ อันนี้เนาะอ่า เอ็น เค หกสองเจ็ดห้า อันเนี้ยผมชอบมากเลยนะครับ ดูทั่วๆนะ นะครับ อันนี้ผมถ่ายในพื้นที่ระดับเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็คือจากบนรถไถ นะครับ ผมผมว่าโอเคเลยนะครับหกสองเจ็ดห้า นะครับ ลองดูนะครับ ต้นสวยฝักใหญ่ นะครับ นะครับ และอีกหนึ่งพันนะครับ คือพันนี้นะครับ ผมให้เป็นม้ามืดเลยดีกว่า นะครับไพโอเนีย สี่หนึ่งหกสาม นะครับ การเจริญเติบโตดีนะครับ ดีในทรงต้นอยู่ในกลางๆนะครับ ก็คือค่อนข้างดี แต่สิ่งที่ชอบคือฝักนะครับ ทรงฝักนี่สม่ำเสมอมากนะครับสำหรับไพโอเนียนะครับ สี่หนึ่งหกสาม นะครับ พันนี้ผมว่าเป็นม้ามืดที่น่า จับตานะครับ ก็ผมทำยี่สิบไร่เนาะผมก็เนี่ยรู้สึกชอบ นะครับ อ่ะเราลองดูทั่วๆก่อนนะครับ กับ ไพโอเนีย สี่หนึ่งหกสาม นะครับ โอเคนะครับ ดูคร่าวๆเนาะ ครับและนี่น้องใหม่ล่าสุดเนาะนะครับ ไพโอเนีย สี่สี่หกหก นะครับ ที่เขาบอกโฆษณาว่าตอบโจทย์กับหลังนามาก นะครับ ก็ ค่อนข้างดีนะครับเจริญเติบโตดีเม็ดขึ้นดี นะครับ แต่ผมยังมองว่าทรงฝัก แพ้พันธุ์อื่น นะครับ ทรงฝัก ที่ผมเห็นจากตานะครับ ยังไม่ได้ดู ยังไม่ได้ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้กระเทาะดูนะนะครับ อืม แต่ก็ถือว่าดีนะครับ ขึ้นดีนะครับ ติดฝักดีเลยแหละ นะครับ กับ ไพโอเนีย สี่สี่หกหก นะครับ อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีหนึ่งนี่นะครับ เกี่ยวแปลงแรก สี่หนึ่งหกสาม ครับ กำลังเกี่ยวนะครับเดี๋ยวรู้ยี่สิบ ไร่เราจะได้กี่ตันนะครับ ก็ข้าวโพดไม่ดีเท่าไหร่นะครับดูดูรถเกี่ยวสมัยใหม่มีแอร์แล้วด้วยนะครับ ครับก็สรุปนะครับอ่าข้าวโพดที่ผมชอบที่สุดนะครับในการ ปลูกในนาของผมเองนะนะครับแล้วก็ นาคนอื่นอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับก็โดยข้าวโพดเนี่ยนะครับความสามารถพันธุ์ของทุกพันธุ์ผมว่าเขาเขาค่อนข้างเก่งอยู่แล้ว นะครับแต่ทีนี้เราก็ไปเลือกใช้เอาเนาะให้เหมาะกับสภาพพื้นที่ของเรา นะครับพื้นที่ดินสภาวะอากาศแต่ละที่แต่ละจังหวัดต่างกันนะครับอันนี้ก็เป็นผมลืมบอกไปว่าข้าวโพดผมอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนาะก็นาก็เป็นดิน ร่วนปนทราย นะครับ พันธุ์ที่ผมชอบเบอร์หนึ่งเลยนะนะครับในใจผม นะครับผมให้ เอ็น เค ซี เอ็น เค หกสองเจ็ดห้า นะครับผมว่าเหมาะกับ สภาพพื้นที่นาผมสุดแล้วนะครับ เนาะแล้วก็พันธุ์รองมานะครับให้ สี่หนึ่งหกสาม Pioneer สี่หนึ่งหกสามนะครับอันนี้ฝักสม่ำเสมอนะครับเติบโตค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ลองมาอีกก็จะให้ Pacific เจ็ดแปดเก้า นะครับอันนี้ก็ถือว่าดี นะครับ เนาะโอเคนะครับก็ถ้าผมทำครั้งหน้าผมคงจะเลือก สามพัน เนี้ยเป็นหลัก นะครับในการปลูกข้าวโพดหลังนานะครับแต่ทีนี้นะครับตอนนี้ผมกำลังเกี่ยวข้าวโพดอยู่รถเกี่ยวอยู่ไกลๆนู้นนะครับก็ยังไม่รู้นะครับยี่สิบไร่นะครับผมเกี่ยวก็รวมกันหมดเนาะว่าจะได้สักกี่ตันนะครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับ นะครับทีนี้ผมก็ได้ไปทำการสุ่มนะครับ สุ่ม มาทุก ทุกพันเนาะพันละห้าฝักนะครับ เลือกไม่ได้สุ่มหรอกครับเลือกฝักที่ใหญ่ที่สุดแหละแต่รู้สึกผิดหวังกับแปซิฟิกเล็กๆนะเปลือกมันใหญ่นะครับแต่ทำไมข้างในมันดูน้อยๆนะครับเดี๋ยวยังไม่ได้แกะนะเดี๋ยวลองดูนะครับ นะครับเดี๋ยวดูพันแรกเลยนะครับแปซิฟิกเจ็ดแปดเก้านะครับ ผมรู้สึกว่า คือมองเปลือกด้วยตอนแรกๆอ่ะมันใหญ่นะครับแต่พอไปดูจริงๆแล้วเอ๊ะทำไมมันดูเล็กแต่ก็ไม่เล็กนะ นะครับ ก็ถือว่าติดสุดสวยนะครับอันนี้ผมเลือกฝักใหญ่ๆมานะครับของแต่ละพันเนาะเดี๋ยวลองดูกันนะครับ อันนี้แปซิฟิกเจ็ดแปดเก้าเนาะ อืม อืม คือที่ผมเห็นข้อดีของเจ็ดแปดเก้านะนะไม่ได้อวยนะครับก็คือการติดของเมล็ดเนี่ยค่อนข้างสุด นะครับ อ่าเดี๋ยวดูกันเรื่อยๆนะครับ ห้าฝัก นะครับ อ่า ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ห้าฝักห้าฝัก อันนี้ผมไม่ได้สุ่มนะบอกก่อนว่าผมไม่เลือกเฉพาะฝักใหญ่ๆมานะครับคิดว่าใหญ่แล้วอ่ะก็เลยหยิบมานะครับ อ่ะ แปซิฟิก
อย่าเล่นใต้น้ำนะ
โอเคนะครับ อันนี้คือ Pacific เจ็ดแปดเก้านะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ หยุดก่อนนะครับ
ไม่ได้
ต่อไปนะครับเป็น Pioneer ซี หนึ่งหกสาม นะครับ ดูกัน นะฮะ อ่า นะครับ ก็ถือว่า ฝัก สวยนะครับ ใหญ่กว่า Pacific เล็กน้อย นะครับ อ่า อันนี้ก็ถือว่าใหญ่ นะครับ ดูทรงฝักใหญ่กว่าเนาะแต่ว่าทีนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าแกนมันใหญ่หรือเปล่านะครับ เพราะข้าวโพดต้องดูหลายอย่างเนาะ เราไปดูแต่ทรงฝักอย่างเดียวไม่ได้ อ่ะ ฝักนี้ ยังใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ซี หนึ่งหกสาม นะครับ ฝั่งนี้ฝักน้อยของเขา อ่า แต่ทรงฝักอ่ะ มันมาอ้วนทุกอันเลยเห็นไหมครับอันนี้มันสั้นเนาะ นะครับ อ่า นะครับ ดูเห็นได้ชัดนะทรงฝัก ต่างกันนะครับไพโอเนียกับอ่าแปซิฟิกเจ็ดแปดเก้านะครับ ที่เห็นนะด้วยตาไพโอเนียฝักใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ ความยาวสูสีกันครับไพโอเนียยาวกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ก็ถือว่าใหญ่กว่ายาวกว่าแหละนะครับ โอเคนะครับ นะครับอีกพันหนึ่งนะครับที่ผมเห็นทรงต้นแล้วสวย นะครับน่าอยากทำอ่ะนะครับฝักดูภายนอกใหญ่นะครับก็คือ เอ็น เค หกสองเจ็ดห้า เดี๋ยวเรามาดูเมล็ดกัน นะครับ ดูฝักกัน
ก็มันล้มมันล้นไม่ใช่รองเท้าอ่ะ ร้อนตีน
อืม ครับนี่ ติดสุดฝักใหญ่นะครับ เอ็น เค หกสองเจ็ดห้า นะครับ อืม นะครับ ฝักยาวค่อนข้างดี นะครับ โอเคสวยครับ สี่หนึ่งเอ้ไม่ใช่อันนี้เป็น
เอ้ยระยอง
เอ็น เค หกสองเจ็ดห้านะครับค่อนข้างดีเลยแหละ แต่พอแกะมาแล้วผมรู้สึกว่าความใหญ่ความยาวเนาะ
มี เราพ่อเจอกัน ข้าวโพ ด
สู้ไพโอเนียสี่หนึ่งหกสามไม่ได้
ขายข้าวโพด
นะครับ
ขายข้าวโพด
นะครับ คือสู้ไม่ได้เลยแต่ก็ไม่แพ้มากมายนะสูสีสูสีแต่ว่าการติดสุดเนี่ย อ่า เอ็น เค หกสองเจ็ดห้าติดสุดกว่าไพโอเนีย นะครับสี่หนึ่งหกสาม
ถ้าหนูอยากขึ้น
นะครับ นะครับ ทีนี้ผมจะหักให้ดูนะครับหักฝักมันเพื่อดูขนาดของเมล็ดของแกนแต่ละพันธุ์เนาะนะครับ เริ่มด้วยนะครับ Pacific เจ็ดแปดเก้านะครับ ลองดู นะครับ อ่ะเพื่อนๆลองดู ดูใกล้ๆนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า ยังพูดไม่ได้นะครับ ว่าแกนใหญ่หรือแกนเล็กเนาะต้องดูคู่แข่งก่อน นะครับ อ่ะแถวนี้อ่ะสี่หนึ่งหกสาม เห็นได้ชัดว่าแกนเล็กกว่าแปซิฟิกเจ็ดแปดเก้านะครับณตอนนี้นะ
น้ำอยากขึ้น
นะครับเมล็ดยาวกว่าอ่ะดูใกล้ๆครับ
อยากขึ้น
อ่า นะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ เอ็น เค หกสองเจ็ดห้า อ่า ก็เมล็ดค่อนข้างใหญ่นะครับ เนี่ยนะครับ แกนก็ค่อนข้างเล็กนะครับ เนาะ
นะครับอยากขึ้น
นะครับ ทีนี้
จะเล่นข้าวโพด
นะครับ อ่ะ
เออ ฉันจะเล่นข้าวโพด
ถ้าดูแล้วเนาะคือมันแยกด้วยตาค่อนข้างยากนะครับซ้ายมือมันถูกไหมกัน
ตรง เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ซ้ายมือผมเป็นไพโอเนียสี่หนึ่งหกสามขวามือเป็นอ่า เอ็น เค หกสองเจ็ดห้านะครับถ้ามองด้วยตาก็
เนี่ยอยู่เนี่ย
สูสีกันเลยนะครับไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่การติดสุดของเมล็ดเนี่ย เอ็น เค หกสองเจ็ดห้าชนะนะครับแต่ ผมดูเมล็ดเนี่ยสูสีกันนะสองพันนี้
อะไร
ไม่ทิ้งกันนะครับ แต่เมื่อเทียบกับ
น้ำเขียว ตอนนี้มันเป็นน้ำเหรอ
แปซิฟิกนะครับ แปซิฟิกเจ็ดแปดเก้าเนี่ย แกนใหญ่เมล็ดเล็ก นะครับ
เอาข้าวโพดขึ้นก่อน
อ่าเล็กเล็กกว่าเนาะเล็กเล็กกว่าไพโอเนียแล้วก็อ่า เอ็น เค หกสองเจ็ดห้านะครับ โอเค
ไม่ขึ้นก็ได้ก็ตกมาละ
นะครับ ทีนี้ผมคงได้คำตอบแล้วนะครับว่า ฤดูหน้านะครับผมก็คงใส่ สองพัน นี่แหละ เอ็น เค หกสองเจ็ดห้า กับ Pioneer สี่หนึ่งหกสาม นะครับนะครับแล้วก็อีกพันหนึ่งนะครับน้องใหม่ Pioneer สี่สี่หกหก นะครับกับพื้นที่ของผมผมดูจากภายนอกแล้วเนี่ย ต้นขึ้นดีฝักสม่ำเสมอนะแต่ฝักเล็กกว่าคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัดนะครับเดี๋ยวลองแกะดูเนาะ นะครับ ถามว่า ทรงฝักไม่เล็กนะแต่สั้นกว่านะครับค่อนข้างใหญ่แต่สั้นนะครับ นะครับเนี่ยฝักไม่ได้เล็กนะครับฝักใหญ่แต่สั้นกว่าคู่แข่ง นะครับ อ่ะ นะครับ สี่สี่หกพันใหม่ของไพโอเนียเนาะนะครับในพื้นที่ของผมเท่านั้นนะนะครับ ฝักใหญ่นะครับแต่ค่อนข้างสั้นติดไม่สุดนะครับ อุ้ยแต่เมล็ดสวยนะครับ นะ ถือว่าเมล็ดยาวนะครับแล้วก็แกนเล็กนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยผมดูทรงแล้วความสามารถพันธุ์เขาเหนือกว่านี้นะนะครับผมอาจจะ ปล่อยการมันมีการขาดน้ำบ้างในบางช่วงนะครับมันก็เลย มีเอฟเฟกต์นี้ขึ้นมานะครับ โอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับกับหลังนาแต่เมล็ดยาวสวยเมล็ดลึก นะครับ อืม ถ้าน้ำถ้าสมบูรณ์ดี นะครับเนี่ยเมล็ดลึก แกนเล็กนะครับ ก็น่าเป็นที่จับตาอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ Pioneer สี่สี่หกหกนะครับ โอเคครับผม เริ่มยัง นะครับก็เดี๋ยวแถมอีกสองพันนะครับก็ดูทุกพันเลยนะครับ ขวามือผมนี้
ข้าวโพดเข้าไป
นะครับเป็น อ่า เอ็น เค หกสองห้าสาม
ข้าวโพดเข้าไป
นะครับ ก็ ไอ้ที่ฝักใหญ่มันก็มีนะ
เอ้า
นะครับ แต่ว่าทรงต้นรวมๆแล้วมันไม่ค่อยสวยกับพื้นที่นาของผมนะผมก็เลยไม่ค่อยถูกใจ
เขาบีบแตรทำไม
นะครับโอเคนะครับ
เขาบีบแตรเรียกหา
ฝักใหญ่สวยดีนะครับติดสุด นะครับ
อยาก
อ่าอันนี้เอ เอ็น เค หกสองห้าสามเนาะ
อยากกินน้ำ
นะครับ นะครับ อันนี้ผมเลือกฝักใหญ่มานะครับ อ่า อันนี้ก็ติดสุด ฝักสวยนะครับ ครับนี่ดูนะครับติดสุดฝักสวยดีนะครับ
ย่า
เอ็น เค หกสองห้าสามนะครับเลือกมาสี่ฝัก
ข้าวโพดอยู่ไหนเนี่ย ไปหาข้าวโพดมาหน่อย
คือฝักอ่ะ เขาค่อนข้างดีนะผมผมผมชมนะนะครับแต่คือในนาผมภาพรวมแล้วเขาไม่ค่อย
จะเอาไปไหน
การเจริญเติบโตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ข้าวโพด
อ่ะอันนี้ดูนะครับดีครับหกแปดหนึ่งแปด
ยา
นะครับ อ่า ดีครับนี่ก็ถือว่าการเจริญเติบโตค่อนข้างดีนะนะครับ ต้นค่อนข้างดี สำหรับดีครับ นี่ฝักเขา นะครับอ่า ฝักเขาจะดูค่อนข้างเล็กกว่าเพื่อนเลยนะครับสำหรับดีครับเนี่ยแต่ก็มีความสม่ำเสมอนะครับ ผมว่าข้อดีของเขาเนี่ยถ้า
ล
เรารีบปลูก
ดี ดีลมลม
รีบเกี่ยวน่าจะดีนะครับเก็บสดน่าจะดี
ลม ดีลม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 
นะครับ สำหรับดีครับหกแปดหนึ่งแปดนะครับ
ลม ลม
คือใช้เวลาปลูกสั้นๆนะนะครับ ให้เลือกดีครับ หกแปดหนึ่งแปด นะครับ แต่ด้านทรงฝักเนี่ยเป็นรองเพื่อน นะครับ ต้นก็ขึ้นดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีต้นดีนะครับแต่ก็ไม่สูงเท่าไหร่
ดีครับ เอว ดีครับ
นะครับติดสุดฝักสวยดี
เดไม้ เดเดเอาไว้ตกปลา
นะครับ อ่า ฝักจะสั้นจะเล็กนิดนึงนะครับ นี่
ไม่ชอบ
นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองหักดูนะครับว่าแกนเขาจะเล็กจะใหญ่เมล็ดจะยาวไหม
จะใส่ ย่อ
อ่า นะครับ ครับดีครับหกแปดหนึ่งแปดนะครับก็เมล็ดสวยนะผมว่าเมล็ดเขาไม่สั้นนะเมล็ดยาวลึกนะครับ
และถุงปุ๋ยอยู่เหรอ
ถ้า อ่าใช้เวลาปลูกสั้นสุดให้เลือกดีครับนะครับ
หน้าหน้าหน้าอยู่ตรงขยะ
หกแปดหนึ่งแปดนะนะครับ มาดู หกสอง อาร์ เอ็น เค หกสองห้าสาม นะครับ อ่ะ ก็ค่อนข้างสวยนะนะครับ
ปีปีปีย
ซินเจนทาเขารักษามาตรฐานเขาดีนะ
วันนี้จะไป
ผมปลูกสองพันคือ หกสองห้าสามกับหกสองเจ็ดห้านะครับผมว่าดีทั้งคู่นะสำหรับรูปร่างเมล็ดและแกนนะครับเพราะปรับปรุงพันธุ์มาค่อนข้างดีแต่ว่าในพื้นที่นาของผมเนี่ยหกสองห้าสามไม่ตอบโจทย์นะครับ ผมน่าจะเลือกที่อ่าหกสองเจ็ดห้ากับ ไพโอเนีย พี สี่หนึ่งหกสาม นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าผมจะเกี่ยวข้าวโพดได้สักกี่ตันนะครับ โอเคครับ